คำถามคือ X Chat ปลอดภัยจริงหรือเปล่า มันจะมาแทนที่ WhatsApp หรือว่าแอปแชทอื่น ๆ ได้หรือเปล่า นนสรุปให้ค่ะ X Chat ยังเป็นส่วนหนึ่งของแผนใหญ่ของ elonmusk ในการรวมทุกอย่างไว้ในแอปเดียวนะคะ โดยอนาคตเนี่ยก็จะมีการเปิดตัว X Money ซึ่งเป็นระบบกระเป๋าเงินดิจิทัลบนแพลตฟอร์ม X ที่ร่วมมือกันกับ Visa โดยมีแผนที่จะเปิดตัวอย่างอย่างเป็นทางการนะคะ ภายในปีนี้ ปลายปีนี้เองนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือว่าถ้ามันสำเร็จขึ้นมาเพื่อนๆก็อาจจะสามารถแชทกันกับเพื่อน โทรศัพท์ส่งไฟล์ รับเงินบนแอป X ได้ แล้ว X Chat จะมาแทน WhatsApp หรือว่าแอปแชทอื่นๆ ได้หรือเปล่า คำตอบนี้คือยังค่ะ แม้ว่า X Chat จะมีฟีเจอร์ที่หลากหลาย แต่ว่าในแง่ของความปลอดภัย ความโปร่งแสง แล้วก็ความน่าเชื่อถือ แอปอย่าง WhatsApp ก็ยังคงเหนือกว่าด้วยการเปิดเผยโค้ดว่ามีการเข้ารหัสแบบ อี ทู อี อี อย่างแท้จริง แล้วก็ผ่านการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทั่วโลก X Chat ในตอนนี้จึงยังเป็นแค่การเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ยังต้องรอให้ elonmusk เนี่ยแสดงความชัดเจนเพิ่มเติม เช่นการเอา White Paper หรือว่าการเปิด Open Source หรือการผ่านการตรวจสอบจากองค์กรอิสระ ก่อนที่ผู้ใช้จำนวนมากจะไว้ใจแล้วก็ย้ายมาใช้งานค่ะ ในขณะที่ X พยายามจะกลายเป็นซูเปอร์แอปนะคะ ที่ทุกคนสามารถทำได้ทุกอย่างภายในแอปเดียว X Chat ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นที่น่าจับตามอง แม้ความปลอดภัยอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ช่อง Dotand กันด้วยนะคะ